สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับและตอนนี้เราอยู่เกม palworld กันอีกเช่นเคยนะทุกคนสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นกันต่อเนาะหลังจาก part ที่แล้วเนี่ยเราได้สร้างบ้านเสร็จแล้วทุกคนก็เป็นบ้านแบบง่ายๆก่อนนะครับประมาณนี้เนาะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาปลดล็อก skill กันสักนิดนึงนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราได้ skill มาค่อนข้างเยอะมากเลยนะทุกคนนี่เลยได้มา 20 แต้มเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาปลดล็อกก่อนเนาะ อันนี้อันแรกนะครับเป็น Common Shield นะ อันนี้ก็น่าจะเป็นพวก เกราะอะไรพวกนี้นะ อันนี้เป็น Stone Spear นะครับ เป็นหอกหิน อันนี้เป็นชุด โอ้โห มาเลย เอาชุดมา แล้วก็อันนี้เป็น Feed Box นะครับ เป็นกล่องให้อาหารอะไรอย่างงี้นะ อันนี้เป็น Alarm Bell เหมือนเป็นกระดิ่งนะ กระดิ่งแจ้งเตือนอะไรอย่างงี้ อันนี้เป็น เหมือนกับเป็นไอ้นี่ปะ เขาเรียกอะไรนะ เป็นกับดักอะไรอย่างงี้นะครับ กับดัก แล้วก็ต่อมาเป็นอันนี้นะครับ เป็น Berry Plantation นะครับ น่าจะเป็นแบบ ที่ปลูกผักอะไรงี้ป่ะ ที่ปลูกเบอร์รี่ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย Ranch เหมือนเป็นคอกอะไรสักอย่างนะ เราน่าจะเลี้ยงสัตว์ได้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่ร่อนนะ อันนี้เป็นธนูไฟ ลูกศร อันนี้เป็น Wooden Living Room น่าจะเป็นโต๊ะกินข้าวนะครับ เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์นะ Structure โอเค ตอนนี้ point เราหมดแล้วนะครับ แต่เราไปดูที่โต๊ะ craft กันสักนิดหนึ่งนะ ดูดิ มีอะไรบ้าง นี่ไง อันนี้เป็น โอ้โห ไฟโบ <laughs> ธนูไฟ ทุกคนโคตรโหด ไฟโหดมาก ต้องใช้ flame นะครับ flame organ เนาะ แล้วก็ ใช้ fiber stone ไม้อะไรพวกนี้ก็ปกตินะครับ แต่ตอนนี้เอาชุดก่อนนะ ต้องใช้ผ้า2อัน ผ้าต้องหามาจาก ขนนะครับ ขนของแกะอะไรอย่างงี้นะ เรามีป่าวะ ดูแป๊บ ขนแกะเรามีไหมเนาะ ขนแกะต้องไปล่าน้องแกะเพิ่มหรือเปล่า น่าจะพออยู่นะสำหรับทำผ้านะครับ2อัน มาจัดการ ครับ สักครู่ เวลาเราครับของอะไรพวกนี้คือเลเวลมันขึ้นด้วยนะทุกคน อ่ะเคสละ แล้วก็ทำชุดได้เลย นี่ไง โอ้โหทำชุดโคตรนาน โอเคเสร็จแล้ว มาอุ้ยใส่เองเลยโอ้โห ดูมีอารยธรรมขึ้นมาทันที อันนี้นะครับบวก defense 15บวกเลือด70เลยนะถือว่า ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับดูดีกว่าตอนแรกเยอะมากๆเลยเนี่ยโอ้ชุดอย่างเฟี้ยว แล้วก็มีอย่างอื่นอีกวะ อย่างอื่นก็ อันนี้เป็นชิลนะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราค่อย craft กันอีกทีนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นที่ร่อนน่าจะลงจากที่สูงอะไรงี้นะ แล้วก็ อันมีอะไรอีกนะ มีหอกใช่ไหมมีธนู ที่จริงอะผมอยากได้ธนูมากนะแต่ครับธนูกันดีกว่านะทุกคน ต้องใช้ไม้แล้วก็หินแล้วก็ไฟเบอร์นะครับเดี๋ยวทำกันนะ ส่วนธนูไฟนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อนปะไม่รู้ว่ามี flame organ เหลือปะ flame organ มีไหม เอ้า มีว่ะทุกคน เฮ้ยทำได้เนี่ย แป๊บหนึ่ง หินเราน่าจะมีนะ หินกับไฟเบอร์เนี่ยมีนะ แต่ขาดไอ้นี่วะ ขาดไม้เดี๋ยวผมไปตัดไม้แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวมา โอเคทุกคน มาทำ fire bow ได้ละ ลองดูนะครับ ว่าหน้าตาออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะ ธนูธรรมดาเราไม่ทำทุกคน เราทำธนูไฟเลย <laughs> มาดูกันนะครับผมว่าจะออกมาแล้วเนี่ยมันจะแบบไฟลุกหรือเปล่านะ เวลาถือ เอาละครับทุกคน ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วทุกคน มาขอดูหน่อยดิ เราต้องถือยังไงวะเนี่ยทุกคน อ๋อนี่ไง เป็นไฟไหม เอ้าไม่เห็นเป็นไฟเลย อะไรวะ ขอดู stat นิดนึงนะครับ ตัวนี้บวก Attack 65 นะ แล้วก็ ไฟ damage ถ้าเกิดว่าใช้ธนูไฟ อ๋อ ถ้าเกิดใช้ลูกศรไฟเนี่ยมันเหมือนกับ boost damage ของ damage ไฟเข้าไปอีกมั้ง อะไรประมาณนี้นะ ตอนที่ดูนะ น่าจะประมาณนั้น อ่ะ repair ของสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปจับ monster สัก ตัว2ตัวนะ ตัวใหญ่เลยนะทุกคน ต่อมาเราต้องทำลูกศรสักนิดนึงนะ ทำลูกศรไฟด้วยดีปะโอ้ลูกศรไฟไม่น่าได้ มา ต่อเลยทุกคน ธนู เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราใช้โปเกมอนได้ป่าวะ แบบช่วย craft อะไรเงี้ย ได้ไหม ทำได้ปะ เฮ้ย ไอ้น้องไอ้น้องกวินนี่ love เลย <laughs> เฮ้ย มันทำได้ด้วยวะ อันนี้ผมแม่งแบบเซอร์ไพรส์มากอะ ตอนแรกนึกว่าจะช่วยสร้างอย่างเดียวแบบช่วยสร้างของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย โอเค ทีนี้ก็ปล่อยน้องเขาทำไปนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะไป หาอะไรกินนะ กินแล้ว โอเค เรียบร้อย ดูซิว่าเราที่ปลดล็อกมาเนี่ย เราสามารถสร้างอะไรได้อีกนะ อันนี้นะครับ อันนี้มันรู้สึกว่าจะเป็นฟาร์มนั่นแหละ อันเนี้ยนะ เหมือนเป็นคอกฟาร์มอะไรเงี้ย แล้วก็อันต่อมานะครับ อันนี้เหมือนเป็นอาหารสัตว์นะ เหมือนกับเอาไว้ให้สัตว์กินอะไรเงี้ย ให้แบบ monster เรากินอะไรอย่างงี้นะครับ เพราะว่ามอนเราก็มีความหิวด้วยนะครับ ต่อมาอันนี้เป็น เบอร์รี่นะ แต่เราลองปลูกเบอร์รี่กันดูไหม อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เนี่ยเนาะ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น เสียงกระดิ่งนะ ก็คือเหมือนกับเป็นกระดิ่งแจ้งเตือนอะไรระฆังเตือนอะไรอย่างงี้ อันนี้ก็เป็น trap นะ แล้วก็อันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับ โอ้โห เฟอร์นิเจอร์เพียบเลย ก็ใช้ไม้ซะส่วนใหญ่นะ โอเค ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ได้เยอะอยู่นะ เก็บมาก่อน 12 ดอก 12 ดอกนี่ก็น่าจะโอเคแล้วมั้ง ถ้างั้นไปเลยไหมทุกคน ไป งั้นไปลุยเลย แล้วเราต้องเอา ถ้าเกิดว่าไอ้น้องตัวนั้นมันทุบอยู่แล้วเราเอาตัวอื่นเรียกมาได้หรอวะ สมมุตินะอ๋อไม่ได้ทุกคน ถ้าเดินออกมามันก็คือไม่นี่แล้วอะ ถ้างั้นเราไปก่อนไป นี่เราเนี่ยหิน มาไปหาจับ monster สักตัวสองตัวนะครับวันนี้ ถือธนูรอเลยทุกคน <laughs> แล้วใส่ลูกศรไงวะ ต้องใส่ลูกศรไงอะใส่ไปนี้หรอ หรือมันใช้ได้เลยอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวค่อยไปลองนะ เฮ้ยนั่นตัวอะไรอะ ไอ้ตัวนี้เรายังไม่เคยเจอวะ ยิงเลย มาดิ มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยทำไมยิงต่อไม่ได้อะ อ๋ออย่าบอกนะว่า ลูกศรของใครของมันแน่เลยวะทุกคนชัวร์เลย ถ้างั้นก็ กระบองสิครับรออะไรมา อู้ทุบ <laughs> ทุบเลยทุบเลย เฮ้ยหนีไปไหน หนีเหรอนี่ปลาใส่เลย ได้ไหมคิดว่าได้ไหมทุกคนเรียบร้อย หลุด <laughs> ตาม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 ตัวนี้ตัวอะไรยังไม่เคยได้ยังไม่เคยได้ อุ้ยช้างลงมาเริ่มเลยช้าง อย่าเพิ่งมายุ่งกับมันนะไอ้ช้างนะ เฮ้ยตัวนี้เอายากมากอ่ะ หนีเก่งจัดหนีเก่งจัด มันต้องธนูอ่ะทุกคน ไม่งั้นไม่ทันแน่เฮ้ยมันเดินกลับมันเดินกลับ วิ่งดีวิ่งดี นี่แน่โอ้โหจุก จุกพี่เหรอน้องจับอีกสักที ได้ไหม เฮ้ยมันจะได้มันจะได้เอาได้ว่ะ เอาเรียบร้อยได้แล้วทุกคน ชื่อลิปมุกนะครับลิปมังอะไรสักอย่างอ่ะ ดูดิ น้องตัวนี้เขาทำอะไรได้บ้าง อยู่ไหนวะ อันนี้ปะ นี่ไง โอ้ทำได้หลายอย่างเลยนะเนี่ยตัดไม้ได้ด้วยนะทุกคน ตัดไม้ทำยาได้ด้วยนะครับ โอ้ หลายมากหลายมาก เฮ้ยทำไม จะเอาอ่ะหุยหุยมันบวกว่ะ เฮ้ยมันบวกโอ้โห มันตีน้องกวินเรากระเด็นเลยอ่ะ อันนี้ธาตุอะไรวะเนี่ยอันนี้ธาตุหินปะอุ้ยแช่แข็งเสร็จดีเงี้ย เสร็จดีเสร็จดี อุ้ยได้อยู่นะ กำลังหิวข้าวเลยกำลังหิวข้าว ได้เนื้อมา2ได้หนังมา1ได้กระดูกมาด้วยนะทุกคน ระหว่างนี้ก็หาข้าวเช้ากินทุกคน <laughs> ยิงไก่ หาเนื้อ อ่ะเรียบร้อยไป คือมันมีการทำฟาร์มทำอะไรด้วยนะทุกคนเดี๋ยวไปทำกันใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ขอเดินเล่นอีกสัก part นึงก่อนแล้วกันนะครับ โหทุกคนตรงนี้โคตรโล่งหุ้ยตัวอะไรวะเนี่ย อู้ตัวอะไรอ่ะ ขอเดินไปดูนะ ไม่ได้เดินไปตี <laughs> ขอเดินไปดูก่อน เดินไปดูดีโอ้ยนี่มันราชา นี่มันราชัน เวล23เองเหรอ เฮ้ยก็ได้อยู่นะ หมายถึงว่ามันก็ไม่ได้เยอะแบบมากๆขนาดนั้นอะ เฮ้ยแต่ไอตัวนั้นอะ น่าจะขี่ได้นะน่ะ ลองดูไหมทุกคน ยิงดูวะ วะ เฮ้ยมันสนใจเราแล้ววะ <laughs> มันสนใจเรา อุ้ยแช่แข็ง หัวเลยไปเล่า หัวเลยไปเล่า เฮ้ยจับ อุ้ยไอตัวนั้นมา เร็ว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 ได้ไหมได้ไหมโอ้โห ปล่อย skill มาแล้ว ได้แล้วทุกคน โอเค เดี๋ยวนะเอาไอ้ตัวนั้นเรากลับมาก่อนนะ โอ้โห มันมีกระโดด สาบตีนแตก โอ้โห อุ้ยอุ้ย อย่าชาร์จ โอ้โห ชิบหายอะไรเนี่ย โอ้ย stamina ก็จะหมด ตัวมันเริ่มเดี๋ยวลองยิง โอ้โห แค่กำลังจะพูดว่าจะลองยิง แต่มันนัดเดียว <laughs> แต่ มันยิงเรานัดเดียว มันยิงเรานัดเดียวแล้วเราก็ตุยไปเลย เอาละครับทุกคนตอนนี้ผม มาเก็บของกันนะ ไม่รู้ว่าน้องเขาจะมาตีเราหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้รีบวิ่งไปเก็บก่อน เก็บมาเก็บมา ชึบ มัน take all ไงวะ อ๋อ กด X เหรอ take all เรียบร้อย โอเค เสร็จแล้วทุกคน โอ้โห ตอนนี้ตัวโคตรหนัก ผมไปเก็บของมานะครับ แล้วก็มันก็มีของหนักบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอาทิ้งหินดีกว่า ต่อไป อุ้ย ดูดิ ธนูอย่างเท่ ธนูถือสองข้างเลย ทำไมมันถือสองข้างวะ มันจะเฟี้ยวเกินไปแล้วนะ โอ้โห อย่างเท่ ทีนี้รู้สึกว่าเรายังสู้ไอ้ตัวนั้นไม่ได้แน่แหละ ไอ้คิง ปลาคาอะไรอย่าง ทีนี้ผมคิดว่าผมจะ drop อันนี้ทิ้งไปนะครับ drop ไอ้ตัวอามังก้าทิ้งไปนะ เพราะว่าตอนนี้ skill ขี่อ่ะผมยังไม่มี เดี๋ยวค่อยมาจับอีกทีนะครับ เพราะว่าอะไรที่ผมจะต้อง drop ทิ้งไปก่อนเนี่ย เพราะว่าผมจะเอาไอ้ตัวหมูนั่นเองนะทุกคน รู้สึกว่าจะเจอหมูอยู่นะครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ เดี๋ยวไปหยิบเอานะครับ เฮ้ย นี่ไงทุกคนเจอแล้ว มาเลย นี่ ปาลูกบอลใส่ไปด้วย ยิง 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 เฮ้ย เดี๋ยวนะ แล้วไอ้นั่นเราไปไหนแล้วอะ <laughs> หาไม่เจอ นี่ โอ้โห ดูมันพุ่งดิ ว่าแล้วทำไมไอ้ม่อนเรามันถึงไปไกลขนาดนั้นนะครับ โอ้ยมึนแล้วมึนแล้วทุกคนมาได้นี่จับอุ้ยเกือบตาย ไอ้ตัวนี้มันซ้ำนะ อุ้ย หันไปดูแป๊บเดียวโอ้โหนึกว่าจะจับได้ ขอละ เอาไปได้สวยได้แล้วนะครับอย่างนี้ เสร็จปุ๊บผมขอลองเรียกหน่อย มาขอลองเรียกตัวนี้ดูหน่อยนะ ปึ๊บ แล้วเราขี่ได้ไหม หรือเราต้องไปปลดล็อกก่อนวะ ปลดล็อก ต้องเป็น skill นี้ปะ นี่ปลดล็อกนี้ชึบ ได้ไหม ยังเหรอ ทำไมยังไม่ได้วะ มันต้องมี ควิปวะ ไม่ชัวร์ต้องทำยังไงวะทุกคนแป๊บนึง หรือว่าเราต้องไปกลับบ้านก่อนวะ อุ้ยตรงนี้มีของด้วย ไปทางนั้นกลับบ้านไปดูที่โต๊ะครับแป๊บหนึ่งนะครับเผื่อมันให้ครับอ่านอะไรงี้ปะ ลองต้องลองไปดูนะเฮ้ยตรงนี้โอ้โห มีวัยรุ่นตีกันวะ เราจะไม่ไปแจมได้อย่างไรแล้วมาตีตัวอะไรวะนะ มาเลยพวกแกเจ้าพวกคนชั่ว เจ้าพวกคนชั่ว เอาไว้ไม่ได้เอาไว้ไม่ได้ โอ้โห กระโดดฟาดไอ้พวกนี้นิสัยไม่ดี ได้ตังมานะทุกคน แล้วก็ <laughs> ได้ตังค์ โอ้ดูดิน้องตุยเย่เลยโอ้โห เดินทีนี่แบบว่านะ โอเคไปทุกคนกลับบ้านกัน มาในที่สุดก็ถึงบ้านเราสักที ตอนนี้ผมอยากจะลองสร้างอันนี้มากเลยอะ เนี่ย เจ้าโพบ็อกเนี่ยนะครับเพราะว่าตอนนี้คือมอนเรามันเต็มใช่ไหม ตีอะไรเอ้าไอหมู นี่แน่ โอ้ยมีทั้งโคลนทั้งไฟเลยอะดูดิ อุ้ยโอ้โหโมเดดู นี่แน่ เฮ้ยไอตัวนั้นที่ผมอยากได้ นี่เดี๋ยวพาไปดูไปยังวะน่ะนั่น อย่าหนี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  ไปโดนแล้วมา อุ้ยโอ้โห มาสู้กันมาสู้กัน อยากได้ตัวนี้มากๆเลยนะครับคน โหแต่เวลมันโหดมากเลยว่ะ เวล12เลยอ่ะ สู้เขาสู้เขา อุ้ยตอนนี้ของหนัก ทิ้งของก่อน ทิ้งของก่อนทิ้งของก่อน สู้ไหวไหมนะเฮ้ยหมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว หมุนงี้แล้วก็หวดเข้าไปหวดเข้าไปหวด โอ้โห แทบร้อง อุ้ยเอาเลยจับเอ้าจับไม่ได้เหรอ ยังจับไม่ได้ยังจับไม่ได้ อือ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  สู้เขา จับ เอ้ยจับไม่ได้อะไม่จับไม่ติดวะ ชิบหายละ เอาตายเลย โอ้โหแลกกันทุกคน ได้อะไรมาวะนะได้เป็น เนื้อมานะครับได้เขามาด้วยนะได้เบอร์รี่มาด้วย โอ้ยน้องเราตัวเย่เลยอะคือผมอยากได้เมื่อกี้ขว้างไปแล้วมันเด้งออกนะครับหรือว่ามันต้องเป็นอย่างอื่นวะบอลอย่างอื่นอะไรเงี้ย เนี่ยตากลมๆเลย <laughs> ตายไปแล้วอะ กินข้าวก่อน แล้วก็ให้เนื้อกินได้ไหม กินแล้วจะฟื้นป่าวะ ไม่แน่ใจนะครับลองดูแล้วกัน อ๋อนี่ไงอันนี้แน่เลย อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นโต๊ะทำไอ้พวกนี้นะทุกคน แป๊บนึงนะ เหมือนโต๊ะทำพวก skill อะไรอย่างงี้ปะ น่าจะใช่นะครับแป๊บนึงนะขอเก็บอันนี้ก่อน เก็บมาเก็บมา อันนี้น่าจะเป็นโต๊ะแบบ ทำ skill หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะจะลองดูก่อนนะครับ ฮึบ มา ช่วยกันนะช่วยกัน <laughs> ช่วยกันทุบ ช่วยได้เหรอวะมันจะเร็วขึ้นปะหรือโอ้ยเร็วขึ้นว่ะ เนี่ย โอ้ เร็วขึ้นจริงด้วย ใกล้เสร็จแล้วทุกคน อีกนิดนึง เสร็จแล้วมาดูดีข้างในนี้มีอะไรบ้าง นี่ไง อานขี่ คราฟเลย1อัน มาช่วยหน่อย <laughs> น้องบอกกำลังจะออกไปเก็บของ ไม่ช่วยอีกแล้ว ให้ทุบก่อนให้ทุบก่อนนะ อ๋ออันนี้แบบทำเป็นมือซ่านะครับนะดู มือล่องมืออากาศ <laughs> มือก็ไม่ถึง ช่วยทำได้ไงก็ไม่รู้ โอเคทุกคนเสร็จแล้วมาดูดี ว่าเรา จะเรียกน้องหมูนี้ออกมา แล้วเราก็กด F เอ้ยกด F ต้องเดี๋ยว กด F เหรอ แล้วไงอะ มาหาปะหรือต้องไปกดใกล้ๆวะ นะกดใกล้ๆเปล่า นี่ไงขี่ได้แล้วโอ้โห วิ่งได้ปะโอ้วิ่งได้ด้วย ดูดีเท่ปะเท่ปะ <laughs> อย่างเท่ทุกคนโอ้ มันมีโหมดแบบถ่ายรูปเปล่าวะทุกคน เดี๋ยวขอไปดูแป๊บนึงนะครับมีโหมดถ่ายรูปเปล่าวะ ไม่มีเลยวะ photo mode ก็ไม่มี โอ้เสียดายไม่มี photo mode ทุกคนไม่เป็นไรเอางี้ก็ได้เท่ดิ โอ้ขี่หมู <laughs> เฮ้ยเท่มากทุกคนทีนี้เวลาเราไปไหนเราก็จะใช้หมูไงในการ ไปนู่นไปนี่นะครับกระโดดได้ด้วยโอ้โหกระโดดแค่นี้ โอ้ยกระโดดกิน stamina เยอะมากอ่ะ ก็โอเคอยู่นะ แล้วก็กดตัว E คืออะไรอ่ะ โอ้ยิงได้ด้วยเหรอ ดูซะก่อน ยิงนี่ โอ้ยิงแบบยิงโคลนนะ แล้วก็ อันนี้คือชาร์จแล้วก็พุ่งโอ้ยโอ้ ใช้ skill ได้ทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดว่าลงก็กด F นะครับ ลงก็กด F เฮ้ยอยากรู้อย่างหนึ่งเราใช้ธนูได้หรอวะ ตอนนี้ขึ้นอะไรเงี้ย อ๋อ ไม่น่าได้นะครับ ก็คือเป็น skill ของ monster เลยนะ อย่างแบบน้องหมูของเราก็จะมี skill แบบกด E ใช่ไหมยิง แล้วก็มี reload ด้วยนะ มี cooldown อะไรเงี้ย แล้วก็คลิกค้างก็คือพุ่งเหมือนเมื่อกี้นั่นเอง โอเค ขี่เข้าบ้านได้ปะขี่เข้าบ้านได้ด้วย <laughs> โอเคทุกคน ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ part นี้เนาะ ก็เป็น part หนึ่งนะที่เดินเล่นเนาะสำหรับ part หน้าเนี่ยสงสัยเราต้องจริงจังกับ ไอ้นี่กันแล้วล่ะทุกคน เราต้องจริงจังกับพวก ทำฟาร์มหรืออะไรพวกนี้เพราะว่าอาหารเรามันขาดแคลนมากๆเลยนะครับสงสัยต้องทำฟาร์มกันแล้วล่ะสำหรับ part นี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจให้กันก็ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ